อันนี้แซ่บของจริงแถมยังเป็นหนุ่มหุ่นแซ่บด้วย
ครับผม ถูกต้อง
ยืนยันความเติบโตด้วยกล้ามแซ่บๆของเขาเอง
ใช่แล้วฮะนั่นก็คือหนุ่มโฟร์ทนั่นเองครับผมวันนี้นะฮะก่อนที่เราจะไปเรื่องของคมชัดลึกอวอร์ดกันต้องบอกเลยครับว่าไปเจอหนุ่มโฟร์ทมาเมื่อวานนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ เออ
คือบอกเลยว่าออร่าน้องพุ่งมากเขานั่งแท่นพรีเซนเตอร์นะฮะแบรนด์ดังเลยอย่างที่เห็นอยู่ทาง
ค่ะ
backdrop นั่นเอง
อุ้ย ค่ะ
นะครับผมซึ่งทีนี้แหละก่อนที่เขาจะออกงานเนี่ยตอนช่วง ก่อนหน้าออกงานเขาก็มีการโพสต์คลิปวิดีโอกับภาพในอินสตาแกรมทีมงานมีภาพไหมภาพนี้เลยแต่จริงๆแล้วมันมีคลิปวิดีโอด้วยนะที่เห็นแบบทรวดทรงของซิกแพค
อ่า
เรือนร่างแบบเบาๆจนพี่ๆแฟนคลับเอ่ยเพื่อนๆในค่ายเอ่ยออกมาบอกว่าอุ๊ยหนุ่มโฟร์ทโตเป็นหนุ่มแล้ว
อื ม โตเป็นหนุ่มแล้ว
พี่นักข่าวเลยถามนี่เราเห็นไหม
โอ้ยคลิปนี้
เป็นลอนเลยนะเป็นคลื่นๆเลยพี่ๆนักข่าวเลยถามแทนๆพี่ๆแฟนคลับว่า อันนี้หนุ่มโฟร์ทโตเป็นหนุ่มแล้วเหรอโฟร์ทเขาเลยบอกว่าแบบนี้ฮะไปฟังเสียงกันดีกว่าครับ
อืม
ตอนนี้โฟร์ทโตแล้วค่ะ
โตแล้ว
แล้วทำไมเด็กจะว่ายน้ำไม่ได้
แต่คนเขาไม่ได้โฟกัสที่แบบ
เออ
ว่ายน้ำไง
อ๋อมันเสียวใช่ไหมเสียวใช่ไหม
มันมาเป็นลอนๆเลยลูก
มันก็ต้องมีนิดหน่อยอะ
คลื่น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 
เขาก็บอกว่าใครๆก็เข้าไปแซวว่าแบบโตแล้วนะเออมามี
ยังไม่โตครับผมยังไม่โต
ยังไม่โต
ผมยังเด็กน้อยอยู่
แล้วทำไมล่ะทำไมเด็กจะว่ายน้ำไม่ได้
<laughs> แล้วเมื่อกี้ก็ถามด้วยค่ะมันยังไง
ผมยังเด็กอยู่
เออ
มันเป็นลอนๆเลยแต่
ไม่แล้วเขาถามพี่นักข่าวว่า
ไม่อันนี้ไม่พูดออกอากาศไม่ได้ติดเรทนะฮะแต่นอกจากนี้เนี่ยพี่ฟีไปมาเองพี่ฟีถามว่าน้องโฟร์ทรู้หรือยังว่าตัวเองนั้นน่ะติดชื่อเข้าชิงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดด้วยในปีนี้ซึ่งโฟร์ทเขาหลังจากที่รู้แล้วเนี่ยเขามี
<laughs> โอเคโอเค อืม อ่า
react แบบนี้น้องแพรวจ๋าไปดูหน่อย
ยังไง
พี่โฟร์ท ล่าสุดนี่คือเราเข้าชิงคมชัดลึกอวอร์ดด้วยนะลูก
ฮะ
เอออะไรอะไรไม่บอกว่าเข้าชิงคมชัดลึกอวอร์ดด้วย
จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
จริงแล้วเขาออกมาประกาศแล้ว พูดด้วยนะพูดด้วยนะ
จริงเหรอ
ด้วยที่ไปที่ส่ง
ดีใจอ่ะ
อ๋อนี่ถ่ายรูป
ก็รู้สึกดีอกดีใจไง
เอ้ย
แต่คือตอนนั้นคือพี่ๆนักข่าวก็เลยแบบถ่ายรูปอยู่แล้วก็แบบมีความแทรกแซงแอบถามนิดนึงเพราะตอนนั้นที่ถามอ่ะคือเพิ่งประกาศออกมาสดๆร้อนๆ
มันเพิ่งประกาศเลยไม่ใช่เลยเหรอตอนนั้นอ่ะ
ก็นะตอนนั้นเลยเมื่อวานเลยทีนี้เนี่ยเพราะว่า
สดร้อนจริง
รู้อยู่แล้วว่าหนุ่มโฟร์ทเป็นอีกหนึ่งคนที่มีชื่อเข้าชิง